แน่นอน
ตอนนี้
ถึงดอกบ้านเนี่ยถึงบ้านเองแล้วก็ไปทาง
เมฆฝนอยู่บนหัวครับตอนนี้
เออไม่ใช่นู่นใช่ไหมเออ
ก็ให้ดูบรรยากาศแบบฝนตกฝนตกวันนี้ ตอนแรกว่าฝนจะตกไม่แรงที่ไหนได้ โอ้ยลมนี่เนาะเฮ้ย สวัสดีครับผมช่างขาเลาะพาดูพาทำพากินพาเที่ยว
ของในรถเขาไม่เหลืออะไรเลยเนี่ยแจ๊กอะไรพากันเอาเขาขับตัว
วันนี้อยู่ที่ตลาดนัดวันอังคารครับวันนี้วันอังคาร
รู้หน่อยตรงป่าตัดก่อนจะลงมอถนนใหม่
วันนี้พ่อค้าแม่ค้ากำลังตั้งร้านกันอยู่ครับ
เล่เล่ไว้รถจะได้ก็จอดไม่รู้คนไงไร คนก็มาอย่างใหญ่เลย
แต่ว่าบรรยากาศวันเนี้ย ก็ไม่ค่อยจะสู้ดีเท่าไหร่ครับเพราะว่ามันมีเมฆฝนลอยตัวอยู่ เต็มท้องฟ้าเลยครับ
บ่อนมอมอด้วยนะบ่อนไม่มีไอ้นั่นเลยเป็นแต่ป่า
ก็ไม่อยากลุ้นกับฟ้ากับฝนเท่าไหร่วันนี้ กลัวจะขาดรายได้
เราไม่รู้ว่าใครขาดไม่ขาด ปัญหาของมัน
ไม่รู้ถึงบ้านพี่ไหม
ไม่รู้ไม่รู้ถึงบ้าน
แต่ไปด่านเขาพูดอะไรแน่นอน
ตอนนี้
ถึงดอกบ้านเนี่ยถึงบ้านเองแล้ว
เมฆฝนอยู่บนหัวครับตอนนี้
เออไม่ใช่นู่นใช่ไหมเออถึงใช่ไหมแต่ว่าบ้าน
แล้วก็กำลังย้อยครับ
หมอบอกเองกลางเลย
ค้นของไปทำบ้านในเครื่อง
ตอนนี้ฝนเริ่มย้อยลงมา
ถอนถอนไม่ต้องตอก
ไม่ติดอะไรอ่ะ
ติดของเอง
ติดทางนู้นน่ะติดฝั่งนู้นน่ะ ติดข้างหลัง
เออเธอนี่สีก็ได้
เทินไปเถอะยายสีไม่ว่าดอก ตกทั้งคืนเหรอ
ตกแล้ว
ฝนตกแล้วครับ
ตกหรือยังคะตกแล้ว
ตกแล้วครับ ตกแล้วแต่ยังไม่แรง เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศตอนที่ว่าฝนตกแรงๆเดี๋ยวตอนนี้ หาวิธี
อยากเจอยังจะให้เขาดูอีกอยู่
<laughs> เดี๋ยวตอนนี้หาวิธี
ยังจะมีให้
กันฝนสาดก่อน
ยังจะมีให้ดู
นะทำให้ดูเพื่อใครอยากเป็นพ่อค้าแม่ค้าตลาดนัดจะได้รู้ว่าโอ้ยมันลำบากขนาดไหนช่วงหน้าฝนเนี่ย เออ นี่พอฝนตกปุ๊บเอาเนี่ย ไอเราไม่เท่าไหร่นี่ มองไปไกลๆนี่เห็น พ่อค้าแม่ค้าผ้าที่ว่า ไม่ได้มุงหลังคาก็ต้องเริ่มเก็บนะครับ
ช่วยหน่อย ช่วยยกลงกัน
โอ้โห ได้ได้ อ่าโอเค อ่า โอเค โอเคยังสั้นล่ะ
ลืมจะจิ้มของแก
ไม่เป็นไรมันไม่จิ้มแล้ว มันของฉันมันยุ่ยมาแล้ว ก็เดี๋ยวคงต้องเตรียมตัวแล้วครับเพราะว่า รู้สึกว่า ก้อนจะใหญ่อยู่ ก้อนจะใหญ่อยู่
จะมาแล้ว
แต่รู้สึกว่ามันคงไม่ตกหนักหรอกมั้ง
วางย่างใหญ่ก้อนหมูย่างน่ะ
ก็ให้ดูบรรยากาศแบบฝนตกฝนตกวันนี้
ปกติเราทำเป็นรางนะ
อ่ะ
ทำเป็นราง เอามันหนีร่องแค่ทางมัน
ว่างแล้วว่างแล้ว
ว่างตลอด
มีคนเดินทุกคนเลยว่างแล้ววันนี้
ว่างตลอด
ว่างแล้วไม่มีลูกค้าเลยฝนตกหายหมดเลย
นั่นน่ะเที่ยงไม้เดี๋ยวดอก วันนั้นน่ะเที่ยงไม้ยังแจ้งอยู่
ตรงนี้ต้องแยกแขนเข้าไปลึก เรียบร้อย ตอนนี้ได้ของกินกับกาแฟ อุ้ย ฝนตกนะครับแต่ว่าไม่แรง แต่ว่าลูกค้าก็ ยังไม่ถึงเวลาลูกค้ามาเดินนะครับ ที่มีมาเดินก็นิดๆหน่อยๆ แต่ก้อนที่เห็นข้างหลังนะครับก็ กระจายครับกระจายคงไม่ตกแรงครับวันนี้แค่ลินลิน ตกก็ตกลินลินครับไม่ถึงกับแรง ตอนแรกว่าฝนจะตกไม่แรงที่ไหนได้
แรงแล้ว กลับแรงแรงเนาะ
ตอนนี้เริ่มตกแรงแล้วจากจากตอนแรกลินลิน
จะกลายเป็นแรง
เริ่มแรงครับตอนนี้เริ่มแรง สงสารแต่ยายหลอดแล้ววันนี้ยายหลอดอยู่คนเดียว ก็ตอนนี้ ฝนเริ่มแรงก็เดี๋ยว ต้องดูเรื่องปลั๊กนะครับปลั๊กไฟ ก็อย่างที่เคยบอกไว้นะครับ ถ้าบ้านของท่านอาจจะเคยเห็นคลิปของผมนะครับ แล้วก็แถวบ้านอาจจะมีตลาดนัดก็ เวลามีตลาดนัดก็อย่าลืมออกมาช่วยอุดหนุนพ่อค้าแม่ค้าด้วยการมาซื้อสินค้าที่ พ่อค้าแม่ค้านำมาขายนะครับ เพื่อเป็นการให้กำลังใจพ่อค้าแม่ค้านะครับ พ่อค้าแม่ค้าจะได้มีกำลังใจทำของอร่อยๆออกมาให้ทุกท่านได้กินกันนะครับ ก็หลังจากที่ ฝนหยุดตกนะครับ ก็ลูกค้าก็มาเดิน จับจ่ายซื้อของกันตามปกตินะครับ ก็ใกล้จะได้ เวลาอำลาพาจากแล้วครับ ตอนนี้ หกโมงกว่าแล้วครับ
ต้องต้องอำลาเป็นอะไรด้วยไหม
ใช่ใช่ <laughs>
ต้องลาอำลาเหมือนลิเกไหมยายเหมือนกัน
ก็ บางร้านก็เก็บเรียบร้อยแล้วครับ บางร้านก็ยังยังแกงเลี้ยงอยู่เลย ก็โชคดีที่ฝน ฝนตกไม่หนักแล้วก็ตกไว เลยทำให้ลูกค้ามาเดินซื้อของกันตามปกติ
เอาเรื่องเจ้าเขาไม่เก็บ เก็บเถอะ เหลือแล้วเหลือแต่เรา
คลิปนี้คงต้องขอลาไปก่อนครับ พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ
โอ้โหอยู่ละไมตัวใหญ่ๆ